อันนี้เราก็มาเจอ อันนี้เราก็มาเจอเหตุการณ์
ทำไมมึงจอดแบบนี้
อันนี้เรามาเจอเหตุการณ์ ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับโอ้โห
ไม่เหลือเลยชิบหายเลย
อ๋อ ทีนี้เราก็จะไปดูกันก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ อันนี้เราก็มาดูเหตุการณ์ครับแล้วก็ จะช่วยเขาหน่อยครับเราเป็นกองเชียร์
จอดตรงนี้เลย
มึงจะไลฟ์ทำไม ไลฟ์เพื่อ
จะไล่ทำไม ไล่เพื่อกูจะ
แล้วเราก็มา
น้ำจิ้ม
วัน
อุ้ย
มึงอะไม่เหลือละน้อย
นี้นะครับ
เออไม่
น่าคนเยอะอยู่เขามาช่วยได้เยอะ
นี่ โคตรเท่เลยนะครับ
โอ้ยปากกล้ามาช่วยเหรอ
เอ่อ
นะป๋ากลับมาเองเลย
ไม่จะเอาที
แม้
มันเป็นยังไงเนี่ย
ไหนบอกให้ของตัวเองไง ตัวเองไม่ใช่ นี่อ่าเดี๋ยวทีมงานเราช่วยนะครับ อ๋อแค่นี้กันนะครับ
เนี่ยกูจอด หน้าไว้เนี่ย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็นไงนะ
อันนี้เราก็ช่วยกันนะครับทุกคนโอ้โหสุดยอดมากเลยครับนี่ทีมงาน
หมดกูไม่ต้องทำอะไรเลยน้ำจิ้มมันยังมีอยู่อะโอ่เค
ทีมงานที่ นี
หกไปแล้วน้ำจิ้ม
เดี๋ยวทำใหม่น้ำจิ้ม
โอเค ยอด
ใครเหมาเมื่อกี้ใครเหมา
ตะกี้ขายดีเทน้ำเทท่าเลยครับ นี่เราขายดี
แตกไหม
ไม่แตก
แตกเสียงดังเพ้งอ่ะจริง
รอ
ขายดีเทน้ำเทท่าไม่แตก
ว่าแตกว่ะ แตกตู้เนี้ยตู้นู้น
ต้องอาศัย ต้องเฮ้ยต้องนู่นอะไป
อ๋อ
โอ้ยโอ้